ปุ่มกันลื่นไถลรถยนต์คืออะไร ใช้งานแบบไหนนะครับ ถ้าใครอยากรู้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามผมด้วยนะครับ ระบบกันลื่นไถลนะครับ ถูกออกแบบมาในรถยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับ พวกนี้ครับต้องเป็นตัวพิเศษตั้งถ้าเกิดเป็นวีออสน่าจะเป็นตัวปี 16 ขึ้นไปนะครับ เป็นการตัดกำลังเครื่องยนต์นะครับ เพื่อไม่ให้เร่งในระหว่างระบบลื่นไถลนะครับ ก็ป้องกันอุบัติเหตุนั่นแหละนะครับ มันก็จะเหมือนกับว่าเหยียบคันเร่งนะครับ มันก็เหมือนกับการเรายกคันเร่งขึ้นอัตโนมัติก็คือเหยียบไม่ขึ้นนั่นแหละครับ มันจะช่วยป้องกันอุบัติเหตุได้ ซึ่งรถที่มีการติดตั้งเต็มมาพร้อมเพรียงแล้วเนี่ยครับ จะไม่ต้องกดปุ่มนะ คืออันนี้คือไม่ต้องกดปุ่ม ถ้ากดปุ่มมันจะไม่ใช่นะครับ และถ้าเกิดเรากดปุ่มนี้ล่ะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับดูเราผมกดให้ดูนะครับ พอกดปุ่มปุ๊บจะขึ้นตรงนี้เลย นี่ครับเห็นไหมครับ จะขึ้นตรงนี้เลย เห็นไหมครับ จะขึ้นตรงนี้ พอเรากดปุ่ม off เนี่ยนะครับ ไอ้ตรงปุ่มใต้ที่กันเรื่องถ่ายที่เห็นตะกี้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นเขาเรียกว่า คือเขาเรียกว่าจะตะกุย ไอ้พวกติดหลุมติดอะไรเงี้ยครับ มันจะคล้ายกับโฟนะครับ มันช่วยทำให้การลื่นไหลได้นะครับ เพราะว่ามันช่วยติดหลุมติดไหลได้ครับ เวลาเร่งนะครับทำให้เราเร่งเครื่องนะครับ สามารถออกจากหลุมจากโคลนได้นะครับ ถ้าขับในเมืองทั่วไปไม่ต้องไปกดนะ ถ้าขับในเมืองทั่วไปอย่าไปกดเลยอันตรายนะครับ